เบิ่งเขาเฮ็ดหยังกันพี่น้อง
แสนหนึ่ง กองเท่าไหร่ไม่รู้ งอกเท่าไหร่ไม่รู้ แต่บำรุงที่เรียกก็สวยแล้ว แรกเรียกขี้เหร่ มันคุ้นกับตะลุกไง
มันเข้าท่อจะได้ลุงเอ้ย เอาดิ <laughs> เด้กัดแล้ว เอาดิ โอ้ย ระวังมันสะบัดมานี่เลย
พอ ตายแล้ว
<laughs> งูเห่า เออ กะอย่ามันเลย เอ๊ะ ให้มันขย้ำให้ตายก่อน
พอแล้ว
เก่งเนาะไอ้ซันนี่นี่เนาะ
นี่พอ
ปล่อย มันก็กัดให้ตายให้เลย เอ๊ะ ปล่อยมัน
กัดหัวมันเนาะ
ซันนี่มันฉลาดเนาะ
โอ้ หัวมันก็
ปลาตัวหัวมันแผ่แม่เบี้ย งูเห่าอะดิ ซันนี่จัดการเลย
เห่า เห่าตั้งนาน หุ่ง หุ่ง หุ่งอยู่
โอ้ย เมื่อกี้มายืนดูมันตั้งนานแล้วก็ถามหาไอ้นี่ก็เลยเดินไปไง
เมื่อนี้มันแผ่แม่เบี้ยฮะ
มันยืนมองมาตั้งนานแล้ว
เจ้าเอกนายระวังเลย เฮ้ย
ให้หมาด้วย
เออ ให้มันกัดให้กระงำเหอะ
นี่อ่ะ นี่อ่ะ
มัน ซันนี่
ซื้อขนมให้มันกินเลยนะ
ซันนี่เก่งนะ ซันนี่นะ งูเห่าตัวมันเลอะเลยเนาะ กัดคนตายได้นะ เก่ง ซันนี่เก่ง บ่มีงูสิได้กัดอีซันนี่ได้เนาะ
มูลเบิด พอแล้ว
ซันนี่เอ้ย
เจ้าย่า อัน